สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยครับผมเลาะซิดปลานะครับ วันนี้ก็เราเอาเรือมาลงน้ำมงตรงอุ่มเย็นนะครับ ก็จะมาตกชะโดหรือปลาช่อนนะครับ มาครับวันนี้เรามากับน้าตึงนะครับ เด็กบ้านเหนือสวัสดีครับ วันนี้ เราเป็นไงครับผมดูท้องฟ้า
เหมือนเดิมครับ ออกทีไรก็ไม่ฝนตกก็ฟ้าปิดเหมือนเดิม
นู่นครับนู่นก่อนเรามาฝนตกใช่ไหม
ใช่
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราจะมีตัวมีแต้มไหมครับผม
โอเค ไป
โซ่ ปรับกัน
ที่นั่นน้ำอ่ะ
เมียน
งานยังแห้งเลย
มาครับผมฝนหยุดตกละ ตอนแรกฝนหยุดฝนยังไม่หยุดนะครับ เราก็จะมาดูกันจะมีตัวไหม แต่ว่าเหมือนกับอันนี้จะเป็นของขวางเนาะเหมือนจะได้ถอด แต่แรกก็น่าจะ ได้ใช้เหยื่อยางนะครับสกิปปิ้งเข้าพุ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับปรับรอกก่อน ขอปรับรอกก่อน โอเค ดูแล้วนี่ไง ตามมา สกิปปิ้งครับ เอ้ยโอ้โหไม่เรียกแล้วว่าแล้วไปแล้วครับลากเรือแล้ว จำหน่อย โอ้ย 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 แมงแหงดีด้วยวะไปแล้วเรือ โอ้ยโอ้ย ไม่มีไกด์ ว่า ย้ำ86 86โอ้ยแหงโคตรดี โอ้ยใส่สอง มาแล้วครับ เล่นก่อน เล่นก่อน เดี๋ยว ทะลุไหมวะ โอ้ยบอทะลุโอ้ยทะลุไม่รอดตัวนี้ เฮ้ยจะโดนตัวที่สองของปี อากาศ ฝนตกไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ โอเคสไตเกอร์นะครับ ชะโดน้ำมงมาแล้ว โอเคเริ่มต้นได้สวยครับ ไซส์2นะครับ ปลากำลังหลังเขียวเลยจริงๆด้วย ไซส์2โลนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับ น่าโอ้ ชะโดโอ้เป็น2กว่าว่ะนะถึง อ้วนตับเลย น่าจะ2กว่า2ครึ่งนะครับชะโดห้วยโมง มาแล้วครับแต้มแรก นี่ครับชะโดกักลังนะครับกำลังหลังกำลังออกเขียวๆนิดๆนะครับ นี่ครับผม แหมสุดยอดครับมาไวครับ เยี่ยม